ทำไรทำไรทำไร
<laughs> มีของใหม่มาโชว์
ต้องซูมไปใกล้ๆ
ขนาด
เออเอามามา
นี่ขนาดขนาด
มาเดี๋ยวฉันดูก่อนดูก่อน โอเคเลยเนาะ
เป็นไง นี่
กระทัดรัดเนาะ
นี่ขนาด
ต้องใช้คำต้องใช้คำว่ากระทัดรัดนะคะ
คืออะไรอ่าเป็นมีดพกนะฮะอันนี้คือลักษณะของมีดพกใส่ในกระเป๋าถุงย่ามอะไรเนี่ยไว้ไป ไว้แคมปิ้ง
มันเป็นปลายแหลมนะแทงพุงได้นะเนี่ย
ไม่ใช่ก็มันมีฝักไง
ฮะ เออก็แต่มันเหมาะไงป้องกันตัวได้นะเนี่ย
อ่าป้องกันตัวได้นะครับอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวดูดีๆ
เออ เนี่ยเนี่ยดู
อ่า
แล้วมันหรูตรงนี้ค่ะ
อ่า
มันเป็น
ด้ามเป็น
โคตระปุ่ม
ด้ามกับฝักเป็น
ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันนะครับเป็นปุ่มประดู
ซึ่งหายาก
เป็นไม้
ยากมากที่ช่างอรัญจะทำ
<laughs>
เพราะว่าช่างอรัญในพักนี้ รู้สึกอารมณ์อาทิตย์
อารมณ์อารมณ์ไปกับเขา
อืม
ไม่อยู่กับตัว
มา อ่ะเล่มที่หนึ่ง
ครับเป็นเหล็ก
เออเดี๋ยวก่อน
บาเลื่อย
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยไปทำภาพนิ่งอีกที ไหม ว่าว่า มันต่างกันไปนิดนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยววัดให้ดูเลย
อ่า
วัดไม่ต้องหรอก
เล่มที่หนึ่งอ่ะเล่มที่หนึ่งเล่มที่หนึ่ง ฝนก็จะตกแล้วนะเร็วๆเร่งทำเวลาเร่งทำเวลา
เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับบาเลื่อย ใบมีดยาวอยู่ สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใบกว้างโคนอยู่ที่หนึ่งนิ้ว สันอยู่ที่ห้ามิลนะครับห้ามิลไล่เรียวปลาย ด้ามอยู่ที่สี่นิ้ว อ่า นะครับ
ดิฉันกลั่นแกล้งช่างอรัญไม่ให้เห็นหน้า
โอ้ยให้ดูความหล่อมั้งสิ
ไม่ดิฉันจะให้ดูปุ่มมันสวยมาก
อ๋อ นะครับ
เนี่ย สวยจริงๆปุ่มประดูเนาะ
ครับผมเป็นปุ่มประดู
ประดูหรือมะค่าคะ
ประดูครับปุ่มประดู ดูลายลายของของของฝัก นะฮะ
อืม
ลายของฝักนะครับ
อืม สวยจริงๆ
อ่าราคานะครับราคาสองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมส่งครับ
หาไหนไม่ได้แล้วนะคะราคานี้เมื่อก่อนช่างราคาอยู่เลทสามอัพนะคะ
อันนี้ไม่ได้แล้ว อ่าถ้างานงานฝักไม้งานด้ามไม้ฝักไม้ทั้งชุดแบบนี้เป็นด้ามปุ่มเงี้ยผมขายสามพันกว่าทั้งนั้น
อืม
แต่อันนี้มันเล็กผมก็เลยลดให้
ไม่ใช่เราพอดีจังหวะเราได้ไม้มาไม่แพง
<laughs> ได้ไม้มาถูกผมก็ขายถูก
เราก็ลดไป ค่ะ
ได้ไม้ถูกก็ขายถูกได้ไม้แพงก็ขายแพงตามนั้นแหละ
อืม ใช่ใช่
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ
ค่ะ
อ่าเล่มที่หนึ่งนะอันนี้เล่มที่สอง
เล่มที่หนึ่งอ่ะ ค่ะ
เล่มที่สองนี้จะ อ่าเล็กกว่านิด
เรียวเห็นไหมคะ
เล็กกว่านิดนิดขนาดไหนไม่รู้ <laughs> ไม่เยอะเล็กกว่านิดนึง
ไม่ต่างเนาะ
อ่าความยาวเท่ากันนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ ความกว้างใบอยู่ที่หนึ่งนิ้วเช่นเดียวกัน ด้ามยาวสี่นิ้วเท่ากัน สัน ห้ามิลไล่เรียวปลายเท่ากันนะครับ แต่ที่มันดูเล็กก็คือฝักมันจะกระทัดรัดลงนิดนึงเนี่ยนะฮะฝักมันจะเล็กลงนิดแทบแทบมองไม่เห็น
ทำไมถ้าไม่ทำให้เท่ากันอ่ะเพราะว่าอะไรไม้มันเหลือแค่นี้เหรอ
ก็ ไม้มันเหลือเท่านี้ ไม้เหลือเท่านี้
เป็นเป็นคำตอบที่ซื่อตรงมากเลยนะ
แหมเอ้า
เอาเอากระดาษมาทดลองความคมเมื่อกี้เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ทดลองเรียบร้อย
ก็เดี๋ยวเอามาทดลองอีกทีนึง
ถ้าไม่คม ถ้าไม่คมนะผมบอกลูกค้าเลยคุณไปทดลองตรงไหนก็ได้แต่คุณอย่าทดลองกับมือตัวเองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะ stop ให้ได้ให้ช่างอรัญ ตามช่างอรัญไปเอาเอาเอาอะไรนะ
เอา
เอากระดาษมาตัดจึ๊ก
เอาเอางั้นเหรอ
ๆอืม
ตัดจริงๆเลย
จ้ะราคาเท่ากันเนาะ
ราคาเท่ากัน
อ่ะ stop ก่อน
เอาเลย
มา ทดสอบของคมนี่เล่มที่เท่าไหร่ นั่น เอาอีกละ
เอาเลย
จำไม่ผิดจำถูก
เดี๋ยวก่อนเล่มที่หนึ่ง
ลายไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
เล่มที่หนึ่งลายไม่เหมือนกัน
อืม
ดูลายก็ได้ครับเล่มที่หนึ่งลายคอที่ตรงนี้จะดำ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายภาพนิ่งให้ที
คอที่ด้ามจะดำเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองคอคอจะไม่ดำอย่างนี้
อืมค่ะ
อันนี้ดูคอดูคอด้ามจะไม่ดำอ่า
อ่าอ่าอย่างเงี้ยอ่ะ หนึ่งกับสอง
อ่าเล่มที่หนึ่งคือด้านบนนะครับ
ค่ะ
เล่มที่สองด้านล่างราคาเท่ากัน
ค่ะ สองพันหนึ่งห้าสิบนะคะ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่ะทดสอบความคมเข้าไป อย่างนี้ค่ะท่านเอฟ
นี่นะครับ
ซี คะท่านลูกค้าใจดีคะก็ตัดไปสิ
ฮะ
ตัดไปสิดิดิฉันจะเรียนว่าชอบเล่มไหนก็วงมา
อ้าว ก็
แต่ถ้าชอบทั้งสองเล่มก็ไม่ต้องวง
นี่เล่มที่หนึ่งนะครับ อ่า
<laughs> ใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหม
เล่มที่สอง
ช่างรัน
หนึ่งกับสองอ่ะฝักจะสลับกันไม่ได้เลยเพราะมันใส่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ช่างรัน
ครับ
ดิฉันพูดถูกไหม
ว่า
เรียนท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดี ถ้าชอบเล่มไหนก็วงมา
ใช่
แล้วก็ทักมา แต่ถ้าชอบทั้งสองเล่มก็ไม่ต้องวง
ไม่ต้องวง
แล้วก็ทักมา
<laughs>
ดิฉันพูดถูกไหม
โอเคพูดถูกพูดถูกพูดถูก
เออเออ
แหมพูดซะงงเลย
อ่ะคมละคมละเออคมละโอเคอ่ะผ่านผ่าน
นี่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 
อ่า
ถ้าไม่ถ้าอ่านี่ไม่ใช่ของมัน
อ่าวางนิ้วนะมันแหลมมากกลัวมากอ่ะ
นี่ไม่ใช่ของมันเฮ้ย
ขนาดมั่วละมั่วละ
มั่ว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 เออนี่
มันจะใส่ไม่ได้ใช่ไหม
มันจะใส่ไม่ได้
มันจะพอดีของมันเลยใช่ไหม
เออมันจะพอดีของมันนี่ครับ
ยังไงยังไงก็สลับไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยก็สลับไม่ได้
อืมโอเค
เห็นไหมครับ
อ่าอันไหนเล่มหนึ่งนะอันไหนเล่มหนึ่งนะ
เอา นี่ก่อนนะ
ดูทำเขาดูทำเขา
เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งคอจะดำนี่
อ่าอ่าอ่าเธออ่ะอ่ะ
เอางี้ เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งคอดำ
อ่าเล่มหนึ่งอ่าเล่มหนึ่ง
เล่มสองคอไม่ดำ
อ่า
แต่อย่างอื่นดำ
อ่ามันมีดำอะสวยทั้งนั้นเลยดิฉันนั่นนะเนี่ยนะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือกดโทรมานะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้สวัสดี
กดโทรมาเลยค่ะ